สวัสดีค่ะเอ่อวันนี้ตอนนี้เราจะไป
สวัสดีค่ะ เราจะไปภูกระดึงค่ะ
ที่ภูกระดึงนะจ๊ะนี่ทุกคน
ข้างหลังเลย
จะมากี่คน
มากี่คน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าคนค่ะ
นับดวงไปยังบันนี้
เอาก็ลืมเอามาเฉย
เออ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 
แปดคนแต่ว่าว่าหาคนเออ
แต่ก็อีหลีติ เออว่ากันนับเก่งเนาะตอนนี้จะแวะกินข้าวก่อนที่ไหน
ๆไปกินข้าวที่ ไหนวะ
ก็ที่สารคามนี่แหละ
สารคาม
<laughs> ยังไม่ถึงไหน
ใช่ ยังไม่ถึงคำเรียนตรงเนี้ย
คำเรียง เออ ไปกินส้มตำเนาะ
ใช่
เจอกันเนาะ
เจอกันตาภูกระดึง
มองกล้องหน่อย
หมูกระดึง
จังหวัดอะไร
จังหวัด
จังหวัดอะไรเร็วๆรีบตอบเร็วๆภูกระดึงจังหวัด
จำไม่ได้
โอ้ยเร็วๆบอกมา
ก็ยังวะ
จังหวัดอะไรลอลิงลอลิงน่ะ
จังหวัด จังหวัดใช่
ลอลิงจังหวัดอะไร
ลอลิง
สระเอลอลิงยอยักษ์อ่านว่า
รอลิง รอว่าชื่อ
จังหวัด
จังหวัด จำไม่ได้
พูดเลยพูดเลยพูดเลยเออสระเอลอลิงยอยักษ์อ่านว่า
แล้วก็
จังหวัด
จังหวัดเลย
เออ
เฮ้ยโอ้ยพี่เป็นหน้าบอกหนูทำไมสักที
เอา
จังหวัดเลยค่ะ เจอกันนะคะ บายบาย
โอ้ย
เออ
กดแล้ว
Record แล้วเหรอ
ทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาจะขอถามว่า
ถามทำไม
ทุกคนอยู่อยู่ที่ไหน
ตอนนี้มาถึงแล้ว
ถึงแล้วทุกคนหมดแล้ว
พี่จูนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อุ้ยลิน
ค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็ว
พี่จูนไปไหน
เอามาหาลินไง
มาหาดิไงป่ะลงลง
มาเร็วๆหิวหรือยัง บุฟเฟ่พร้อมแล้วค่ะเรียบร้อย
ยังเลย ยังไม่ได้เตรียมไปก็ไป
เออเออลงลง
สวัสดีค่ะ
ลงก่อนเอาเดี๋ยวเอาของก่อน
โบเมนเธอกินลายเราบอก
บัวแม่
บอเสือดอกบอเสือ ใครอุ้มบอ ใครอุ้มบอ
โอ้มไงปวด
ใครอุ้มบอ
ก็ต้องค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปใส่ลาแล้วเนาะ
เด็กกับน้อง เด็กกับน้อง
แต่งหน้านะคะ
ถูกเยอะหัว ป้า
เอาปากแดงให้น้องเนาะแต่ว่าตาดำ
เดี๋ยวเราไปดู finish look กันนะคะทุกคนรอแต่งหน้าเสร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ
แต่ว่าตาเราแบบว่าละมุนละมุนดำดำ
โอ้ยขนาดยังไม่แต่งยังน่ากลัวเลยอ่ะ พี่เฮ็ดยังนี่ แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ต้องเตรียมตัวจะถ่ายงาน ปาดแม่ครูใหญ่ ปาดแม่ครัว ซีให้พิธีอย่างนี้แม่
อยู่ที่ขวัญ
พิธีขวัญเจ
ขวัญมา
เจอ๋อ
อืม งานแรกคือมาถึงมาถึงเมืองเลยก็คือไลฟ์เลย
อืมอืม
นะครับ
ปาดแม่ครัว
ตั้งใจนะคะขวัญนะ
เออตั้งใจตั้งใจอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเล่นอย่าเฝ้าเล่นถ้าไปเล่นได้ไร
อ๋อ
ในเบื้องหน้าเนี่ย ให้รับตาแล้วจึง เนี่ยปื๊ด เลือดบักคัก อย่าฝ่าอย่าฝ่า
จับเจอ
เออ จับจับจับ โอ้ยไหนใส่จับแล้วจับแล้วเออมาแล้วมาแล้ว อืมมาแล้วมาแล้ว เออเออเออว่านั่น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 อย่าฝ่าเฮ็ดบอกแล้ว
Morning ทุกคนตอนนี้ morning ตอนเที่ยง ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ รีสอร์ทที่ภูกระดึง ตอนนี้ลินก็จะไปจัดการอีคิวนะจ๊ะ การมั่นดีกว่าซื้อมาอย่าง มันไม่ดีนะก้าวร้าวไม่ดี
มานี่กันมานี่
ดึงใส่มันขึ้นคิว
มานี่ ผมขามึงมึง
ไปผมขามัน เปิดนั่นหนังมันสิครับ จัดการ
ตึ้งกว่าที่เข้ามา
เอามาห้องแม่อยู่ไหม
ทำฉันเหรอ ทำฉันเหรอ
อย่า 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 อย่า
ทำฉันเหรอ ทำฉันเหรอ ทำฉันเหรอขอโทษฉันเลยนะ
ไม่ขอโทษ
ไป ไป
เออลินก็สู้สิทำไมไม่มีฤทธิ์เนี่ยดูดู
ดูไม่ได้
ไม่
นั่นรถตู้มาแล้วหนูรถมาแล้วรถมาแล้ว
ไปเถอะ
ที่จะได้แน่ไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ไปใหม่
เออเอาจุ๊บโทรศัพท์ไปเนี่ยของมันเออของมันของมันไปไปไปเร็วเร็วเอาไปเสียง
โทรศัพท์ฉันเนี่ยนึง
เงียบ
แต่ของฉันนี้
ไม่
ของฉัน
จะกูดีเนี่ย ไม่ใส่ใส่
เข้าไปกันหน่อยฉันจะยืดจัดการมัน จัดการเหรอ จัดการเลยจัดไป เร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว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 จัดการมันจัดการมัน เร็วเร็วมาเร็วจัดการมันยอมไหม
ปล่อยกู
มีของของกินอยู่ในนี้หรือเปล่า
มาหมดไป
จัดการมันอย่าไปยอม
จับมือเลย เป็นอะไรชนะบอลใครชนะ
บรรลุ
แล้วก็หัวยอมแพ้
คือกับเสือกับเสือเงยหน้าขึ้นมามา มา
ลุงซ้ำแล้ว
เป็นไงบ้างแนวทาง จะมีชัยชนะไหม
บอกให้อีคลิปมานั่นอีกก่อน
ไม่ยัง
จัดการเอง
ก็ไปเลย
ไปขาเขาก็จะหอบขึ้น ตะขี้มูกเป็ดออก
บอกอีก มันเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามา
มาตอนนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะไป adventure
ห้องรู้ไหม
กินกินข้าวป่า
มันอยู่ใส่
ไปสู่ความสดใส
แป๊บนึง
ห้องนู้นไหมนี่
มันอยู่ใส่
แล้วของยาย
มานี่เสีย มาจะไปไหนเราจะไปไหนวันนี้
เหรอ
ไปไหน
หัวกระเดือง
ไม่เราอยู่ภูกระดึงแล้วกินข้าวป่า
ไปกินข้าวปลา เออ
มีอะไรบ้างเมนู
แกงอ่อมปลา
ปลาไหนล่ะ
มันน่าแบบ
ให้มันหลับเราไปอุ้มไปถิ่มพุ่น
สวัสดีค่ะวันนี้เรากำลังเดินไปน้ำตกกันนะคะทุกคน
วินทันเลยบ๊ายบายพี่ปอมหน่อยเร็ว
ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศรอบๆในการเดินทางไป
ทันไป สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะทุกคนเร็ว
สวัสดีจ้า
ฮันนาเอาฮันนามาบอกดีๆสวัสดีจ้าวันนี้เราจะไปไหน
วันนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนเดินไปไหนบอกเลย
อยู่ที่
ฮันนามานี่
นะให้น้ำตก ไปลุย
อย่าฟ้า
รอรอพี่ปอมก่อน เพื่อซื้อของซอยสันเนี่ยเอาถุงขนมเธอ
เอามา
เสบียงไป
ไปกัน
ไปกันนะคะ
ได้ยินเสียงน้ำยัง
เห็นแล้ว
น้ำมูก
บัวมันหนัก
มาเร็ว
เขาว่าผู้งามต้องยกต้องแข็งเลย
ๆระวังมือเด้อ
บัวมือ
ไหวปะนั่น
อุ้ยน้ำตก
ช่วยคืนนี้
ไป
ช่วยคืนนี้
ไปเร็วไปแม่
บัว
โอ้ย โอ้ยกูก็สิกูกับมือ
เย็นเนาะ
เออเออเอาไม่เก็บแล้วมีครับ ตายวะไงวะ
นี่นะคะ มันตกจริง
นี่จ้า
ไหวป่ะแม่
บัวไว้
สวัสดีค่ะตอนนี้น้องป้อมจะพาทัวร์น้ำตกนะคะ ไปเดินเล่นกันก่อนเฮ้ยน้ำเย็นมากแม่ เลิศ <coughs> จะมีพญานาคออกมาไหมอ่ะ มืดปะครับ ลงมาเร็วๆ
นี่ตรงนี้สวยอ่ะ มันนั่ง มูนไปแล้ว ถอยออกไม่สวย ตรงนี้อยู่ที่อากาศด้วย เอาไปไม่ได้ขุ่นไม่หูขุ่น
เราลิ้นลองลองเอาลิ้นลองน้ำ แบบ แบบคนถ้ำแหม อู้แต่ว่าแสงตรงนี้สวยมากแสงตกกระทบตรงนี้คือเดียบดีอ่ะ คนถ้ำเวอร์ มนุษย์ถ้ำ เออเบลเบลเบล <laughs> เอ้ยกลัวน้ำกลัวน้ำ
กลัวกลัวน้ำแอปกลัวน้ำมาเร็วแอปกลัวน้ำแหม
กลัวน้ำ
เลิศ กล้าขึ้นไปได้ไงวะ เลิศอ่ะ พอสพอส
เดี๋ยวเฟส พัดเลยบักครับ มันไม่มือนะนี่ เพราะมันโดนน้ำตลอดเลย
ลองดู
อุ้ยตรงนี้สวยนะ หมายถึงว่าแสงกำลังลงมาพอดีอ่ะ
รอเมื่ออะไรกูหาลง
โอ้เหมือนในหนังนาคีเลย
ไม่หนาว่า
ดูลูกสาว
หน้ากดลงนิดนึง
ไม่สนใจอะไรดู
สวย เอามือออกเลย
ไม่สนใจอย่าง
ตีโตลงมาอีก อยู่หน้า เอออีกนิดนึง เออ
รู้แล้วว่าเบนเห็นรู้แล้วว่าเบนมอง ก็เลยแอปวาง อ้า
อ้าวสวยปะครับเลย
มาดาราสาวกินข้าวป่าอืม
แก้วแก้วแก้ว
บายแฮมหน่อยเร็วๆ
ว่าแฮม
วันนี้กับข้าวมีอะไรบ้าง
กับข้าวมีอะไรบ้าง
มีอันนี้ว่ะ
ปูม้า
เรื่องเพราะว่าไป
เอาก็จิ้มใส่หันนี่นี่ถุง เอา
เออชื่อของเจ้าไหนป่าหนูเนี่ย เออเออกิน
เดี๋ยวค่ะแล้วก็
คืออะไร
ลูกสาวเริ่มแล้ว ดูไกลๆเป็นยัง แอบเป็นน้ำตกแล้ว
เพื่อนเนาะ แม่มาแม่มา
นี่หลีคืออุรังอุตังมาคักสัว
ยังว่าดีแม่มา
ลงไปเลยมานั่งนี่
น้อง
มันลึกมันลึกแต่มันลึก
มองอื่นอ่ะมีแต่มันไก่เลย
นั่นแหละ
อันนั้นนะจะเป็นคอนเทนต์ไฟน้ำนะ
วอ
ไฟน้ำหนูที่นะ
มานางแบบซูเปอร์โมเดล The Face เออ คือสัน
เอาไม่โพดโพดโพด
โพสไหมโพสไหมมองกล้องจิกกล้อง
โพดหนึ่งสองสาม
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วยเร็ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเออเลิศเลิศเลิศเออ
ไปอีกไปอีก
หนึ่งสองสามเออเลิศเลิศเลิศนอนลงไปนอนลงไปเออ
ไหลลงมาเลยมันไหลลงมาเลย <laughs> ยายาบอเลนบอเลนขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกนะ
สองมือเด้อ จับไปดี
คนด่าพี่เตี้ยคือด่ากันที่โปนะสู
ๆลองเลย
เลิศ
หนึ่งสองสามเลิศท่านี้เลิศหนึ่งสองสาม เลิศเลิศเลิศ
เออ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 เฮ็ดไปเอง มันต้องฉีกขาขึ้นอีกต้องฉีกขาขึ้นอีก นอนลงไปก็ฉีกขาขึ้นอีกแล้ว
ตอนนี้
The face the face
มา
ไม่ใช่
ขึ้นไหมขึ้นไหม เออเออกางขาออกสองข้าง
ลีระวังลีระวัง
ระวังระวังระวัง เอออย่าขึ้นไปสูงพอแล้วโอเค เออจิกมือจิกเท้า
ไป
พอแล้วพอแล้วอย่าขึ้นไปสูง
เลิศ
เลยเซ็กซี่
เลิศเดี๋ยวอ่ะ
นี่นี่นี่ เออ แต่เขาเพ้าผ้ายางมาเมื่อยเราสั่นในด้านนี้ปีนขึ้นไปได้เนาะ
หนึ่งสองสาม
อย่าอย่าอย่าเออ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 
น้ำไหลลงไปเพลง
เอาไหมที่น้ำกับเพื่อนไหมที่จับดีๆจับดีๆหนึ่งสองสาม
ยืนขึ้นยืนขึ้น
หนึ่งสองสาม พ่อแม่เอ้ย ลงมาหาฉันนะ อ่าเออยกไปซะ เออ
ยกเพิ่ม
เอาที่ขึ้นมา
ต้องเอาลูกไหม
ไม่ต้องเอาลงไม่ใช่เลยไม่มี
เหรอ อยากเล่นก่อนเหรอ
เออ
ไม่ยอมลง เล่นก่อนนะระวังมันตกแล้วนั่งดีๆนั่งดี
โอ้ยมีฮอตโดรน
ๆฮะ
เอาไฟแม่
ไปแล้วก่อนอุ้ย
ไฟ
ตกใจ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไปมานี่นะนี่นะ
ไฟ
อยากเอาอะไรนะขออะไร
อยากกินแบบว่ามะม่วงเปรี้ยวๆ
มะม่วงเปรี้ยวๆขอเหรอ
เออ
อ่ะให้ให้เอามาให้เร็ว
เอามาแม่เอามาแม่เอามาให้เนี้ย
<laughs>
เอาเกลือมาพร้อมใส่เกลือให้น้ำ
สบายไหม
แต่สบายไม่มีเสื้อใส่
อ๋อหยิบจากข้างล่างเหรอ
เออเอามาเอามา
หยิบเอาชิ้นเดียวพอ
ขอเกลียวเนี่ย
มันมีแก้วแก้วเบิดแล้ว เออชิ้นเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันหมื่นมันหมื่น ไม่อยากจริง
อืม
สบายเนาะชีวิต
อืม
บอกเออเออหนึ่งสองสาม อีก สุดอีก <laughs>